ภาวะโลก love you ก็เป็นสีชมพู
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์นะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าในลุคนี้ให้ดูเลยค่ะ แต่งหน้าใสๆให้ผู้ชายชอบ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ คือผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่ชอบผู้หญิงที่แบบแต่งหน้าจัดมากอะไรมากนะคะ คือนี่จัดหรือเปล่า นี่พยายามไม่จัดนะ นี่คือพยายามแต่งเบาๆแต่งหน้าให้ผู้ชายของเราเนี่ยชอบเราแล้วก็รักเราในวันวาเลนไทน์แต่จริงๆจะแต่งหน้าไงเขาจะรักหรือจะไม่รักแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวหรอก
แต่งเบาๆแต่งเบาๆ
มันเป็นการแต่งให้เราชอบค่ะ เราก็ต้องแต่งหน้าเตรียมรับมือกับช่อดอกไม้หรือว่าลูกโป่งลูกโป่งที่ผู้ชายจะส่งมาให้ คือคิดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยแต่งเป็นลุคนี้ขึ้นมานะคะ ก็คิดว่าวันวาเลนไทน์ก็คงจะแต่งหน้าประมาณนี้แหละ ให้มันแบบสีชมพูสดใสโลกเป็นสีชมพูทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย ลูกโป่งดอกไม้ตุ๊กตาหมีช็อกโกแลตทุกอย่างสดใสไปหมดเลยนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่การลงรองพื้นกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็น Naked Skin Weightless Ultra Definition Liquid Makeup นะคะ อันนี้คือสีเบอร์ 2.0 ค่ะ เนื้อมันเนี่ยจะค่อนข้างเหลวนะคะ มันก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่หนาแล้วก็ไม่หนักแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปค่ะ ใช้เป็นนี้เลยนะคะ เป็นแปรงหัวตัดลง เลือกใช้เป็นแปรงนะคะ ก็เพราะว่าไอรู้สึกว่าบางทีใช้มือเนี่ยไอแบบมือหนักเกินไปไง ใช้แปรงมันจะสามารถแบบเกลี่ยให้มันดูบางๆเบาๆกลืนไปกับผิวเราได้เลยนะคะ หน้าเนี่ยสุขภาพดีขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล พวกรอยต่างๆ อะไรอย่างงี้ก็จางหายไปหมดเลย แต่ว่าไอจะขอใช้คอนซีลเลอร์ต่ออีกหน่อยค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์ในตระกูลเดียวกันเลยนะคะ อันนี้คือ Weightless Complete Coverage Concealer นั่นเองค่ะ สี Light Warm นะคะ ลงไปตรงใต้ตาของเราเลย เพื่อให้ตาของเราเนี่ยมันสว่างใสปิ้งขึ้นมา ลืมไปเลยว่าเคยนอนดึกนะคะ <laughs> แล้วก็จะเน้นที่จุดสะท้อนแสงของหน้าด้วยนะคะ เช่นตรงจมูก แล้วเราก็มาลงแป้งกันบ้างค่ะ แป้งนะคะใช้เป็น Naked Skin เหมือนกัน Ultra Definition Loose Finishing Powder นะคะ สี Medium Light ไอจะลงแค่ตรงที่มันเป็นแบบกรอบๆหน้านะคะ ตรงที่มันเป็นแก้มๆตรงนี้ก็จะเว้นเอาไว้ให้มันแบบยังเหลือความวาวๆอยู่ ผิวมันจะได้ยังคงดูเป็นผิวอะค่ะ นี่คือ Brow Beater นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วที่หัวเล็กมากๆนะคะ แล้วก็เขียนง่ายมากๆ สีติดออกมาแบบดีมากๆเลยนะคะ เริ่มเขียนจากท้องคิ้วด้านล่างที่ปลายคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเขียนด้านบน แล้วก็ค่อยๆถมสีถมสีถมสีแบบนี้นะคะ เหมือนที่เราเขียนตามปกติ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใช้ฝั่งหัวอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่มันจะเป็นแปรงๆเนี่ยปัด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 นะคะทำให้มันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ฟุ้งๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้แปรงที่เป็นหัวพุ่มๆเนี่ยนะคะ มาเกลี่ยๆตรงหัวคิ้วเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็แถมไล้จมูกลงมาด้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ มันจะช่วยให้คิ้วของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่งตากันต่อเลยนะคะ ตาเนี่ยก็จะแต่งเป็นแบบเบาๆ ใสๆ เป็นโทนสีชมพู เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้ก็คือนี่เลย Naked 3 นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องลง Eye Primer ก่อนค่ะ อันนี้คือ Eyeshadow Primer Potion นะคะ เป็นรุ่น Original นั่นเอง มันจะช่วยให้สี Eyeshadow เนี่ยติดตาเราง่ายขึ้น แล้วก็ติดทนนานทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องออกเดทมาตั้งแต่เช้าจรดเย็นค่ำมืดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องให้ตาของเราเนี่ยมันยังคงสดใสตลอดตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ เริ่มด้วยสี Burn Out นะคะ เกลี่ยให้ทั่วตาเราเลยค่ะ แล้วก็ใช้สี Buzz นะคะ ระบายไล่ขึ้นมาจากด้านล่าง ใช้สี Buzz สีเดิมนะคะ ระบายทั่วขอบตาล่างด้วย ก็ใช้สี Factory นะคะ เขียนลงไปที่ชิดๆขอบตาเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เราจะระบายเกินออกมาให้มันดูมีหางตาเพิ่มขึ้นนิดนึงเลยนะคะ แล้วก็ใช้สี Dusk นะคะ สีที่สว่างสดใสที่สุดเนี่ย light ตรงบริเวณหัวตาให้ตาของเราดูสดใสสว่างเจิดจ้านะคะ แต่ถ้าเกิดผู้ชายเห็นแล้วแซวว่าทำไมตาเป็นสีชมพูอะ ก็ความรักของ you มันเข้าตาเราไง ผู้ชายก็จะอึ้งแล้วก็เลิกยุ่งกับเมคอัพของเราไปเลยนะคะ โอเค แต่งต่อ ต่อด้วยการใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะ เขียนให้ชิดโคนขนตาของเรามากที่สุด ให้ไม่รู้ว่านี่คือการเขียนอายไลเนอร์นะคะ คือการเขียนแบบนี้มันจะช่วยให้เราได้ดูมีขนตาที่หนาขึ้นนั่นเอง แล้วก็ใช้แปรงนะคะมา blend ให้มันฟูๆขึ้นนิดนึง เสร็จแล้วก็ใช้ไอ้สีดำที่มันเหลือๆติดๆอยู่ที่แปรงเนี่ยนะคะ มา light ตรงขอบตาล่างแล้วไอก็จะแปะเทปติดตาสองชั้นนะคะ เพิ่มให้ตาของเรานั้นมันดูหวานขึ้นไปอีกนิดนึงไอใช้แบบที่มันเป็นตาข่ายแล้วเราก็ติดให้มันชิดๆตาของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ใช้สีชมพูนะคะ สี Burn Out แตะย้ำลงไปที่ตาเราอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ Perversion นะคะ Bigger Blacker Badder นะคะมาสคาร่า ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแค่นี้พอแล้วมันไม่อยากจะหนักกว่านี้ก็พอนะคะ แต่ว่าไอเนี่ยอยากจะขอติดขนตาปลอมเพิ่มไปอีกสักหนึ่งชั้น บางๆ เรียวๆนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปนะ เพราะว่าเราจะแต่งหน้าแบบใสๆอย่างเงี้ย ต่อด้วยการปัดแก้มค่ะ แก้มนะคะใช้เป็นนี้เลยค่ะ After Glow นะคะ สี Quickie เป็นสีชมพูที่แบบอู้แสบสันมากๆเลยนะคะคือสีอย่างเงี้ยมันทำให้หน้าของเราเนี่ยมันเป็นสีชมพูที่แบบน่ารักน่ารักมากๆนะคะ จะแบบน่ารักสดใสสุดๆไปเลย แต่ว่าต้องปัดเบาๆ ถ้ากลัวมันจะหนักไปนะ ก็มาแบบปัดๆที่มือก่อน ปัดๆแล้วเราก็ค่อยเอาที่เหลือมาปัดที่แก้ม เนี่ยปัดมาแล้วแบบดูดิ สีน่ารักมากเลย เฮ้ยเราเขินอะหน้าเราแดงหมดเลย อ่ะสมมุติถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เฮ้ยหน้ามันแดงเกินไปอะไม่เอาไม่อยากไม่อยากอะไรขนาดนี้ ก็ไม่ยากนะคะ เราก็ใช้แป้งกันปัดนิดนึงสีมันก็จะแบบอ่อนลงนะคะอันนี้คือ Naked Skin Ultra Definition นะคะ สี Medium Light
กบไป ต่อกันที่สีชมพูออกไป อ่ะหน้าเราก็จะดูนวลละมุนละไมขึ้น
สุดท้ายทาปากกันบ้างนะคะ ไอจะเริ่มจากการทาลิปคอนซีลเลอร์ก่อนเลย กลบสีปากเด็กแนวของเราไปนะคะ แล้วก็จะใช้ลิปกลอสอันนี้เลยนะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Scandal นะคะ High Color Lip Gloss ดูฉูดฉาดปีดปาดแต่เหมาะกับวาเลนไทน์มากนะคะ เราจะทาเพียงนิดหน่อย แล้วก็เมมนะคะ สีน่ารักเนาะสีเหมือนลูกโป่งข้างหลังเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะลุคนี้ก็เป็นลุคเบาๆ ใสๆ ผู้ชายชอบนะคะ เราเองก็ชอบตัวเองด้วยเพราะว่าเราถ่ายรูปมาหน้าเราก็จะแบบสวยอยู่ไม่ซีดไม่เซียวจนเกินไปนะคะ และถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะคะก็จะเห็นว่าไอเนี่ยใช้เครื่องสำอางจาก Urban Decay หมดเลย คือจริงๆไม่ต้องสังเกตก็เห็นนะ คือทุกคนอาจจะรู้จักแต่ว่า Urban Decay เขาโด่งดังเรื่องแบบ Naked Palette อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือแต่ก่อนไอก็คิดว่ามีแต่ Naked Palette คือยี่ห้อคิวเป็นยี่ห้อ Naked ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่คือมันไม่ใช่ค่ะ มันผิด คือจริงๆเนี่ยเขามีเครื่องสำอางแบบอู้เห็นไหมไอ้ยังแต่เขียนได้ตั้งแต่คิ้วตาหูจมูกปากแก้มโอ้ยคือมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ก็รังสรรค์ได้เป็นหนึ่งลุคลุคนี้เลยกันเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าจะชอบลุคนี้ที่แต่งขึ้นมานะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ขอให้ทุกคนมีวันวาเลนไทน์ที่สุดแสนหอมหวานโรแมนติกนะคะ สุดท้ายนี้แต่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ช่อง channel ของไอด้วยนะคะ และพบกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ